หลังจาก จบการแสดงครับผม วันนี้มานะแจกขนมแม่ๆครับ
ลองชิม
นี่ไงนี่ไง
หมักม่วงหมักม่วง
มันหวาน
มะม่วงเยลลี่
เสียบมาเสียบเขาให้เอาไป อาซิมก่อนแม่แม่ซิมก่อน
งั้นมันต้องซิมกัน
พูดแล้วห้ามคืนคำ
น่าอร่อยอยู่นะ
เอานี่เอาเอานี่เอา
มะม่วงเยลลี่
ของชิม
สีเขียวแมงได้หรอ
อ๋อ มันเป็นเยลลี่
เยลลี่ปีโปโอโอโอ
ฟันปลอมหลุด เคี้ยวแล้วฟันปลอมหลุด
เป็นเยลลี่เหรอ
รู้แซ่บแท้
สไตล์เดียวกันก็ไปลูกอมไป
เอาไหม
เอาให้แม่น้อยหน่อยลูกแม่น้อยข้างหลัง
แม่น้อยแม่น้อยไปกินเผื่อคิดถึงลูกจะได้อม
เอาไปอม ถ้าลูกมากรุงเทพเลยคิดถึงตลอดร้านบ้านจะถุงแม่ร้านแซ่บ
ลูกไปต่างจังหวัดไม่คิดถึงใช่ไหม
เดี๋ยวมันมีอะไรเราแบ่งกับข้าวให้พี่เฉลงกินด้วยนะมันจะบูด
แบ่งแบ่งแบ่ง แซ่บตลาดแม่แม่
เห็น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 
แซ่บอยู่ คือกินบักม่วงเลย
เปรี้ยวดีนะ เปรี้ยว
แม่พ่อขนมแม่เจ้าน้ำมาแคท
มันมีแม่ซื้อ
แม่แม่บอกขนมแม่เจ้าน้ำมาแคท เอาได้แล้ว
ไอ้น้ำยาซักผ้าแห้งนะแม่
อ้าวได้มาแม่นางไม่ได้เอามาให้ใครนะ
แม่นางไม่ได้
เมื่อวานเนี่ยใครบอกว่าจะซื้อมาให้แม่แม่ไม่ได้เอาน้ำยาซักผ้าให้ลูกอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ซัก
เอาแคทไปไหนลูก
แม่เขา
แห้งอ่ะแม่
น้ำยาซักแห้งมาอยู่อยู่นี่อยู่น้ำมันนี่แหละ
เดี๋ยวคุณพี่แล้วคน
ออกให้เพื่อนแน่กำลังพากันขึ้นอยู่ว่าบ่มี
อะไร
คือน้ำมูนี่กำลังพากันขึ้นอยู่ว่า มันอะไรคือน้ำแม่นี่เอาแม่เอามาให้มื้อนี้หรือเปล่า
อะไร
มื้อนี้น้ำยาซักแห้งเออเนี่ย
มือนี่นี่นี่เอ๊ะ
เอเซน
เอามาไว้ซักเพชรแม่เราซื้อมาไว้ให้ซักเพชร
ใช่
ตั้งแต่ปีหน้าไปแล้วเนี่ยเพราะว่า
มันก็ซักน้ำนั่นแหละ
จากเบิ่งก่อนหาบาง
แต่ใส่นิดเดียวนะ
ซักใส่นิดเดียวลูกพอฟังมันหลาย เดี๋ยวบอกละเดี๋ยวอีลาสีล่างยากเพราะมันต้องหลาย น้ำเท่าน้ำเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
ผู้บ่าวแม่
ขอบคุณค่ะ
ของดีเบิ่งไปเรื่อยเดียว
<laughs>
เอาแบบไม่พัชรีนะลูก
โอ้
เอาแม่เอาหิวซอยลูก
เมื่อไปพัทยาแม่เจ๊จีจ้าง1,000ยังมาเตะให้เราอยู่ อ้าวบอกไปดู
เอาเก็บของครับ
บอกเขาเจ้าเต้นอยู่ผู้ใดเต้นก็ได้ไปคลิปนี้
แม่แม่เจจีได้ยินยังคะ
บ่ได้ยังฝากกูนะ เข้ากระเป๋า
เมื่อนี้วันที่